พาสอนทำบังโคลนยืดนะครับ
แบบนี้วันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้สอนแบบละเอียดนะครับ
โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องจ่าโย่ เรชซิ่งนะครับวันนี้จะพาสอนทำบังโคลนยืดนะครับ บังโคลนเชิดนะครับ สอนทำบังโคลนเชิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ บังโคลนทรงเชงนะครับ อันนี้แบบง่ายๆเลยนะครับแบบไม่ต้องใช้เหล็กดูเลยนะครับ นี่เราจะมา สอนทำกันนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับก็ให้ทุกคนถอด นี่นะครับ น็อตสองตัวนี้นะครับนี่สองตัวนี้อยู่ตรง บังโคลนนะครับถอดออกเลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อต นี่นะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ น็อตตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ถอดออกสองข้างเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ถอดออกเลยนะครับ นี่ครับ รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้ใช้หมวกถ่ายอยู่นะครับไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ ก็ภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ถอดน็อตออกนะครับ อันนี้น็อตผมยังไม่ใส่นะครับตัวนี้นะครับตัวไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวจะใส่นะครับ เอา สายรัดเอานะครับ นี่ ตรงนี้สายรัดเอานะครับ นี่เปล่าครับ นี่ครับตรงนี้สายรัดเอานะครับ แล้วตรงนี้ก็เช็ดออกมาเลยนะครับบังโคลนตอนแรกจะ ถอดไฟ ท้ายออกก่อนนะครับ เข้าใจไหมครับ ก็พูดติดๆขัดหน่อยนะครับ นี่ครับก็ถอดไฟท้ายออกก่อนครับดึงออกมาก่อนนะครับ ดึงออกมาครับ ก็ถอดไปแล้วนะครับดึงออกมาเลยนะครับ ก็มันจะได้ประมาณนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับ เชิดบังโคลนออกมาครับแล้วก็ เอา ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ครับ ยัดเข้าไปใส่ล็อกเดิมมันนะครับ แล้วก็ให้ บังโคลน งัดกับคัดกับ นี่ครับตัวล็อก อันชุดสีท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เปล่า ตรงนี้ครับ ก็ จะประมาณนี้ครับแต่ตรงนี้ผม มันหักแล้วนะครับตรงนี้ มันก็จะเป็นล็อกออกมานะครับเป็น จะถอดหมวกถ่ายให้ดูแบบชัดๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ชัดแล้วนะครับก็ถือเอานะครับถือกล้องเอา ก็ใช้มือเดียวนะครับ ทำ นี่ครับ ก็ตอนแรกให้ทุกคน ถอดไฟ ท้ายออกมาก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ เชิดบังโคลนขึ้นก่อนนะครับ เชิดขึ้น แล้วมันจะมีน็อตสองตัวข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะ ถ่ายให้ดูนะครับ รถไม่ได้ล้างนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่ ถอดออกก่อนครับมันมีสองตัวสองข้างนะครับ ก็เหมือน ชุดสีข้างบนนี้นะครับ ก็ จะ เปิด เบาะยากนิดนึงนะครับ เพราะมันจะห่างออกมานะครับที่เปิดเบาะนะครับ จะห่างออกมาครับ นี่ครับ แบบนี้วันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้สอนแบบละเอียดนะครับ ก็ไม่เข้าใจก็ทักแชทมาถามได้นะครับ นี่ครับก็ให้ทุกคนถอดออกก่อนนะครับถอดชุดสีข้างหลังชุดสีท้ายออก ออกทั้งสองข้างเลยนะครับ ถอดออกแล้วทีนี้ ให้ทุกคนเชิด ดึงบังโคลนให้บังโคลนขึ้นนะครับขึ้นมา ก็ผมไม่อยากถอดออกมานะครับเพราะต้องใช้สองมือนะครับทำในการทำนะครับ ทำยากนะครับมือเดียว นี่ครับเชิดขึ้นมาเชิดออกมาก่อนนะครับจะเพิ่งใส่ชุดสี ล็อกชุดสีท้ายนะครับจะเพิ่งใส่นะครับ ให้ทุกคนเชิดออกมาก่อนนะครับเชิดออกมา เยอะๆนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับให้มันห่างประมาณนี้นะครับ ล็อกตรงนี้ให้มันห่างประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วทีนี้ เอาชุดสีเข้าไปเลยนะครับเอาชุดสีเข้าไปใส่ล็อกแบบ ชุดสีเข้าไปล็อกเดิมมานะครับ ใส่ไปข้างเดียวกันนะครับดูทรงก่อน แล้วมันจะ คัดกับ ล็อกชุดสีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ กล้องไม่เห็นครับมันจะ ออกให้ดูนะครับนี่เอาถอดข้าง อ๋อหลุดเฉย <laughs> นี่ครับมันจะมี เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ นี่ครับมันจะมีล็อกตรงนี้นะครับ เห็นครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยครับ นี่ครับมันจะมีล็อกตรงนี้นะครับเดี๋ยว จะไม่เข้าใจครับ นี่ครับ จะมีล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะคัดกับตรงนี้นะครับมันจะล็อกกับตรงนี้นะครับ แรกครับ อันนี้ผมไม่มีนะครับ แล้ว ตรงนี้ที่ล็อกตรงนี้มันจะมาคัดกับตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ให้ทำมันจะทำให้บังโคลนเชิดขึ้นมาแบบทรงแบบนี้เลยนะครับ เข้าใจไหมครับ ก็สอนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับมันจะคัดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับมันจะคัดแบบนี้เลยนะครับมันจะคัดกับตรงนี้นะครับพูดผิดนะครับ ครับจะคัดกับประมาณนี้ครับ ดูเล็บดำนะครับทำงานเยอะครับเดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้ว ไฟท้ายจะใส่ยังไงนะครับก็ให้ทุกคนใส่ ชุดสี นะครับชุดสีท้าย ชุดสีท่อนท้ายนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วจะทำแบบไหนก็ได้นะครับใส่ก่อนก็ได้ใส่หลังก็ได้ครับชุดสีท้าย แล้วให้ทุกคนนะครับ เอาไฟนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ สอนเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับก็ฟ้า นี่ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ต้องรีบสอนนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจทักแชทมาถามได้นะครับ จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะครับคลิปนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง อย่าลืมปลั๊กไฟท้ายนะครับ นี่ ครับมันก็ต่อกันได้นะครับนี่ ให้ดูครับ มันก็ ยาวมาต่อกันได้อีกนะครับนี่ เราได้แบบปกติเลยนะครับ แล้วให้หา อะไรก็ได้ครับมารัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับมารัดรูตรงนี้นะครับแบบสายรัดนะครับแบบหนวดกุ้งนะครับ ถุงนี้20 บาทนะครับตามทุกอย่าง20นะครับ ซื้อมารัดนะครับ รัดตรงนี้กับตรงนี้ครับรัดให้แน่นเลยนะครับข้างละ2สายก็ได้ครับรัด ตอนนี้ผมยังไม่รัดนะครับตรงนี้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับวิธีทำ เพราะมันก็ได้แบบทรงประมาณนี้นะครับ นี่ครับเช็ดออกมาโคตรเยอะเลยนะครับ เห็นหรือเปล่า แสงไม่ค่อยมาแสง นี่ครับ ถ้าใครโยนอาร์มเข้าไป แบบผมก็จะทรงสวยนะครับทรงแบบโคตรจ้าบเลยนะครับ ทรงโคตรที่เลยนะครับ จะ กันโคลน กระเด็นขึ้นข้างหลังก็ได้นะครับนี่ ขึ้นมาประมาณนี้ครับ ก็เหนื่อยครับเพิ่งทำเสร็จนะครับเลยมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะทวน ขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวจะทำใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับ นี่ครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ แรกมันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับแป๊บนึงครับ น็อตอะไรเยอะแยะครับ นี่ครับตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้นะครับ จะมีน็อต2ตัวนะครับ นี่ครับน็อต2ตัวนะครับ ถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็ดึงตรงนี้มันจะ รัดอยู่แบบนี้นะครับ ให้คนดึงมานะครับ ดึงมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงออกมา แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ครับ นี่ครับน็อตเดี๋ยวแป๊บนึงครับโอ้โห รถไม่ได้ล้างครับ นี่ครับน็อตตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ครับถอดออกมาครับมีสองข้างเหมือนเดิม ขัน มันจะขันแบบขันออกแบบ เป็นขันเข้านะครับ วนครับ เวลาขันตรงนี้ออกจะขันแบบขันเข้านะครับอย่าไปขันออกแบบทำแบบปกติครับ ขันทวนอีกแบบนึงนะครับ ถ้าขัน กรอบแบบปกติมันจะหัวมันจะรูดนะครับอันนี้ผมก็ เอา อะไรนะ อัน ครีมล็อกนะครับครีมล็อก ดึงออกนะครับขันผิด นะทีนี้ก็ ดึง โอ้ใช่ดึงนะครับถอด น็อต ไฟท้ายนะครับ นี่มันก็จะมี พลาสติกรองอยู่นะครับถอดออกมานะครับ แล้วก็เก็บน็อตไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับอันนี้ผมก็ใส่ล็อกแบบนี้นะครับถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ พูดติดๆแต่ขัดครับ นี่ครับ ถอดออกก่อนนะครับ นี่ถอดออกก่อน แล้วก็ดึงออกมาครับ ตอนแรกผมดึงออกมาให้ดูแล้วนะครับ ดึงออกมาครับ เอาวางไว้นะครับ วางไว้นะครับ นี่ครับ วางไว้แล้วก็ เชือด งัด บังโคลนหลัง ขึ้นนะครับ งัดขึ้นมาเลยครับงัดขึ้นเยอะๆเลยครับ แล้วก็ใส่ล็อกตรงนี้กลับเข้าไปครับ ใส่ล็อกกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้ว ดูนะครับแล้วดูว่า ตรงนี้มันคัดกันไหมครับนี่ครับตรงล็อกชุดสีนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ ตรงล็อกชุดสี นี่ตอนตรงนี้มันหักแล้วนะครับของผม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับจะวงให้ดูนะครับนี่ และตรงนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยว นี่ครับจะวงให้ดูครับนี้ชัดเลยนะครับ มันจะคัดกันแบบนี้นะครับถ้าไม่คัดก็ งัดแล้วก็ใส่ชุดสีใหม่ครับ มันได้ทรงประมาณนี้นะครับ นี่แบบสอนแบบละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ คลิปจะยาวนิดนึงครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับจะมาให้สอนทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ครับ ต่อไปก็ ใส่แล้วใช่ไหมครับ ใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้มันได้ให้มันคัดกันเหมือน ตรงนี้นะครับ ให้มันคัดกันเลยนะครับ นี่ผมมันหักครับตรงนี้ คัดกันเสร็จนะครับ ก็ ให้ ถอยออกมาดูล้อนะครับ ว่าตรงบังโคลนหรือเปล่าครับ ผมตรงครับ ถ้าใครไม่ตรงก็ดัดนะครับ ดัดเอานะครับแบบนี้ครับ ดัดนะ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่สี กับล็อกเดิมนะครับ ข้างล่าง ไม่ต้องใส่นะครับน็อตเก็บไว้นะครับน็อตข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้มันจะห่างครับ เบาะนะครับ ที่เปิดเบาะว่าจะเปิดได้หรือเปล่าครับแล้วแต่รถของใคร เปิดเบาะง่ายก็เปิดได้นะครับของผมมันเปิดยากครับ ก็ไม่ต้อง ล็อกนะครับผมก็จะถอดออกนะครับ นี่ที่ทักเบาะ โอ้เหนื่อย ครับ ก็ ประมาณนี้แล้วนะครับ ได้ทรงนี้แล้ว ถ่ายฝั่งนี้ให้ดู นะครับ ได้ทรงประมาณนี้แล้วก็ ใส่ไฟท้ายนะครับ ใส่ไฟท้ายแบบนี้นะครับ เอาตอนแรกมันจะอยู่ข้างบนครับ ตรงนี้จะอยู่ข้างบนนี้ครับ ตรงนี้ครับเดือยเป็นเดือยนะครับ ผูกมาครับ มันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ตอนแรกจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับมันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้ทุกคน แกะออกมานะครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตรงนี้แตกครับ ถ้าไม่หงายขึ้นนะครับ ครับ แล้วก็เอาตรงนี้ครับ นี่วงกลมนี้ครับไว้ข้างล่างครับ นี่ แล้วก็ใช้ สาย cable tie นะครับ หรือว่าหนวดกุ้งและสายรัดนะครับ รัดให้แน่นนะครับ รัดไม่แน่นเดี๋ยวแต่ไฟหลุดนะครับ อยู่กลางทางนี่ ตลกเลยนะครับ <laughs> เนี่ย ประมาณนี้ครับ ใส่แล้วนะ ล็อกแล้วก็ ออกไปดูทรงครับ ทรงว่ามันได้หรือเปล่านะครับตาไฟมัน ก็ตาไฟมันก็จะโผล่ออกมาครับ นี่ครับ ก็จะโผล่ออกมามันจะห่างแบบนี้นะครับ อ๋อเป็นอะไรครับ ถ้าใครอยากเชิดบังโคลนครับ ก็ เข้าใจครับว่าอยากเชิดครับ มันจะ พอเสียมันก็ไม่สวยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ ใครรับได้ก็รับนะครับ ผมก็รับได้ครับว่า หอยเชิดมันดูทรงเฉยๆนะครับ นี่ เชิดออกมา เยอะเลยนะครับ นี่ นะ เข้าเรื่องกันนะ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ล็อกไว้แล้วนะครับก็มาใส่ตรงนี้เลยครับ ใส่นี่เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า ชุดสีท้ายนะครับฝาปิดชุดสีท้ายก็ว่าไปนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ยากนิดนึงนะครับมันแตกแล้วนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่รัดนะครับมันก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราใส่ให้มันได้ทรงก่อนจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ ตัดคลิปไปตอนผมใส่ตรงนี้เสร็จก่อนครับมันใส่ยากนิดนึงครับ โอเคครับ ทำมาต่อเลยนะครับ มาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มากวนผมอีกแล้วครับ อันนี้ผม มันจะเอียงนิดนึงครับไฟท้ายเพราะว่ามันไม่มี ตรงล็อกชุดสีตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ก็ใส่จะได้ประมาณนี้ครับ ขันน็อตให้ครบขันแน่นๆนะครับ ตรงนี้ครับ ขันแน่นๆนะครับนี่ขันแน่นๆเลย แล้ว ขันทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวใคร จะทำก็ทำครับตรงนี้นะครับ ผมจะทำอยู่ครับเดี๋ยว ทำเอาหนวดกุ้งนะครับสายรัดนะครับเจาะรูตรงนี้ครับ แล้วก็เจาะไฟตรงนี้นะครับรัดนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้ครับ ให้มันรัดเข้ากันแบบนี้นะครับ ถ้าไม่รัดทุงมันจะไม่สวยนะครับ จะปูมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่น็อตให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทรงแบบเต็มๆให้ดูเลยนะครับ แป๊บนึงครับคลิปจะยาวนิดนึงครับคลิปนี้ ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับ คลิปมันยาวครับนี้ ไปเลยครับ ทำไมมันแน่นวะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอเคนะครับ น็อตผมตรงนี้ครับมันใส่ไม่ได้นะครับ มันแน่นนะครับน็อตเพราะว่าน็อตมันยาวไปนะครับ มันยาวเกินนะครับ ก็ต้องใส่น็อตสั้นๆนะครับแบบน็อตเดิมผมหาไม่เห็นนะครับ ครับก็ทรงก็ได้ประมาณนี้นะครับ นะครับให้รัดแบบนี้นะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วก็เจาะข้างล่างครับรัดไว้เลยนะครับ มันจะ แบบนี้นะครับถ้าไม่รัดก็ดูแบบนี้เลยนะครับ ไม่สวยนะครับ นี่ครับ ตรงเข้าๆเลยครับ แบบสวยจัดนะครับ แบบ ห่างกันแบบเยอะเลยนะครับ เนี่ยบางคน นี่ครับ ก็จะ วัดความห่างให้ดูครับนี่นะครับ คืบหนึ่งเลยนะครับนี่ คืบหนึ่งเลยนะครับ แบบ ห่างกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนแรกจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ตรงนี้ห่างกันเยอะเลยนะครับ มันก็โผล่มาอย่างนี้ครับมันไม่มีน็อตขันนะครับตรงนี้ของผม ขันไม่ได้ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ มาดูกันเยอะๆครับแชร์ไป ให้วัยรุ่นเวฟ100ดูเยอะๆนะครับว่าใครอยากทำบังโคลนยืดแบบผมนะครับ แชร์ไปครับ ก็ให้มันผ่านกด YouTube นะครับ ผมยังไม่ผ่านกด YouTube เลยนะครับ นี่ครับ ผมจะลองเปิดเบาะดูนะครับว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่าครับของผม นี่ครับเปิดได้อยู่นะครับ พอเปิดได้อยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ก็มาดูกันเยอะๆนะครับ ให้ผมผ่านกด YouTube หน่อยนะครับ ทำมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่ผ่านกด YouTube สักทีเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ